จู่ๆน้องบอกลืมตาขึ้นมาตอนประมาณสักตีสองมันมีเหมือนกับผู้ชายกำลังยืนจ้องมองน้องอยู่แล้วน้องก็บอกเอ๊ะนี่เราฝันไปหรือเปล่าระหว่างกำลังแงะหน้ามองผู้ชายที่กำลังมองเราลงมายิ้มให้
อืม
อย่าส่งเสียง
เออ
น้องบอกใช่แล้วไม่ใช่ผีแล้วมันคือคนที่จะมาปั้มน้องน้องก็เลยกรี๊ดแม่อยู่ห้องข้างๆหยิบมีดมานะฮะจะไล่ฟันมันปรากฏว่ามันหัวเราะแล้วมันก็กระโดดลงหน้าต่างหายไปเลย
ค่ะ
ดูวงจรปิดฮะว่าไอ้แก๊งนี้เป็นใครครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครราชสีมาและนี่คือคนร้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุขี่มากับเพื่อนนะคะ
เป็นยังไง
มากันสองคนค่ะคุณผู้ชม คนหนึ่งเนี่ยจอดรออีกคนนึงเนี่ยก็ด้อมๆมองๆแล้วก็ปีนขึ้นไป วงจรปิดจะจับภาพเอาไว้ได้ นี่ตอนช่วงที่มาถึงค่ะ และอีกมุมหนึ่ง
แล้ว ปีนขึ้นไปที่บ้านของน้องนุชเนี่ยนะฮะตอนประมาณตีสองครึ่ง อันนี้กำลังวนเดี๋ยวมันจะมีภาพตอนมันเข้าไปเลย คุณผู้ชมดูมันเหมือนใจเย็นมากนะ
ใช่
มันเหมือนเลือกบ้านอ่ะดูนะฮะ แล้วเหมือนกับน้องเองอ่ะถ้าไม่กรี๊ดมันอาจจะปั้มน้องแล้วนี่เนี่ยเหมือนเลือกบ้านหรือไม่แน่ใจว่ามันเล็งน้องมาก่อนหรือเปล่า คุณผู้ชมดูนะฮะเนี่ย ไม่รู้เมาหรือเปล่า
เออ
และหลังจากนั้นเดี๋ยวดูนะฮะ
ค่ะ
นี่ปีแล้วฮะไอ้นี่แหละฮะที่ส่งเสียงบอกว่า
ปีนเข้าไป
นี่แล้วก็ยิ้มแฉ่งให้น้อง
อืม
น่ากลัวนะ
น่ากลัวมาก
แล้วเดินแบบเดินแบบขาขวิดแล้วเนี่ยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคู่ขนานกับผู้เสียหายคือน้องนุชพาไปดูในบ้านเลยเอามาคู่กันเลยฮะกับวงจรปิดหลักฐานชิ้นนี้
ค่ะ
วันนี้น้องนุชเนี่ยเขาพาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเข้าไปดูในบ้านด้วย ภาพที่เขาสำรวจภายในบ้านคือบ้านของเขาอ๋อมันเป็นชั้นเดียวและเห็นบอกว่ามันเปิดกระจกใช่ไหมห้องนอนเข้าไปนี่นี่ด้านข้างตรงนี้เลยฮะแล้วปีนเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นกระโดดออกแล้วก็วิ่งเลาะขอบบ้านขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีน้องยอมรับนะครับว่าโชคดีคือแม่หยิบมีดเข้ามาคนร้ายก็เลยวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วเข้าใจว่ามันเมาแล้วน่าจะมาขโมยของพอเจอผู้หญิงก็เลยกะจะปล้ำแต่น้องกรี๊ดซะก่อนฮะมันก็เลยตกใจแล้วก็หนีไป
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่โชคดีคืออะไรป่ะเขาบอกว่าตอนที่มันส่งเสียงว่าอย่าร้องนะตอนนั้นหมาในบ้านเนี่ยเข้าใจว่าคงได้ยินเสียงน้องนุชร้อง เหมือนกับหมามันรู้ว่าเจ้านายกรี๊ดอ่ะหมามันวิ่งเข้ามาช่วยนะฮะปรากฏว่าไอ้โจรเด็กเนี่ยมันก็เลยกระโดดหนีออกไปมีเสียงน้องนุชนะฮะลองฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ค่ะ
ประมาณตีสองครึ่ง อ่ารู้สึกเหมือนใครมีใครมาจับไหล่เรา แล้วเราก็แบบเหมือนตื่นอัตโนมัติ ตื่นเองเลยพอเรามองไป เอาแบบเหมือนเป็นผู้ชายแปลกหน้าประมาณวัยรุ่นค่ะ
เราคิดว่าฝันไหมหรือว่ายังไง
ตอนแรกก็แปลกๆอยู่ แต่ก็มองดีๆ ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แฟน แล้วใครอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณทีนี้ปุ๊บพอตั้งสติได้ก็แบบเหมือนมองหน้าสักพักมันก็เขาก็มองหนู แต่เขาไม่ได้ตกใจนะคะเขาก็ยิ้มแบบเหมือน
อืม ยิ้มตาหวาน
พวก ใช่ แล้วก็ทำแบบห้ามส่งเสียงแล้วแบบตอนแรกหนูก็ตก
อ่า เขามีอาวุธไหม
ตอนนั้นไม่ได้สังเกตแต่ว่าคิดว่าแต่ว่าเห็นเขาแบบตาเหลือกขึ้นแบบเหมือนอ่ะไม่ใช่ละน่าจะติดยาก็เลยรวบรวมความกล้าประมาณว่าถ้าเราไม่ส่งเสียงร้องเราอาจจะโดนฆ่าแล้วไม่ก็โดนข่มขืนก็เลยเอาวะตายเป็นตายแล้วหูดับแล้วตอนนั้นก็เลยแบบแม่ช่วยด้วย
โกนดังเลย
ดังเลยค่ะ
ส่งเสียงเลย
อ่าเสียงแต่แบบก็สั่นแบบเหมือนช่วงล่างมันกลัวมันแข็งไปแล้วอะไรเงี้ยมันขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็แล้วทีนี้ปุ๊บเหมือนเราหูดับก็ไม่รู้ว่าแม่อยู่ตรงนั้นจะตะโกนเขาจะได้ยินไหมแต่โชคดีที่แบบเหมือนก่อนหน้านี้หมามันเห่าอยู่แล้วแล้วแม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
กลัวกลัว
แล้วทีนี้ปุ๊บก็ด้วยความที่เขาทำแบบนี้แล้วหนูส่งเสียงแล้วแม่หนูก็แบบใครวะเหมือนเขาตกใจ แล้วเขาก็พุ่งตัว
คุณผู้ชมครับสุดท้ายน้องเอาวงจรปิดไปแจ้งความกับทางตำรวจเนี่ยนะครับ